สวัสดีเพื่อนทุกคนพบผมนะครับรัชอูมครับวันนี้จะมารีวิวไอ้นี่เลยเซ็ตของกินสุดคุ้มในเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับราคาไม่เกินหนึ่งร้อยบาทครับเพื่อนอันนี้นะครับผมก็จะแบ่งเป็นของคาวของหวานแล้วก็น้ำครับเพื่อนโอเคอันนี้ผมก็ซื้อมาในราคาทั้งหมดนะครับเจ็ดสิบห้าบาทนะครับเพื่อนๆโอเคอันนี้ครับเป็นเบอร์เกอร์นะครับ double ไก่ชีสนะครับราคาสี่สิบสองบาทนะครับอันนี้เป็นโดรายากินะครับ ของ ของไอ้นี่ครับของฟาร์มเฮาส์นะครับผมราคาสิบสามบาทครับและนี่เป็นน้ำ น้ำวิกอเดย์ครับผมราคายี่สิบบาทรสโยเกิร์ตนะครับอันนี้ครับรวมกันแล้วเป็นราคาเจ็ดสิบห้าบาทนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่าว่าแต่ละอย่างเนี่ยรสชาติเป็นยังไงแล้วก็มันคุ้มไหมโอเคเจ็ดสิบห้าบาทถือว่าคุ้มนะมื้อหนึ่งโอเคนี่ดู อันนี้เริ่มต้นด้วยเบอร์เกอร์นะครับเบอร์เกอร์ double ไก่ชีสนะครับเพื่อน ราคาสี่สิบสองบาทครับเพื่อน แค่กินก็อร่อยแล้วเพื่อนนี่ดู นี่นี่นี่ ก้อนก้อนใหญ่มากเพื่อนข้างในเป็นเนื้อไก่ชิ้นเบ้อเร่อเลยแล้วก็มีซงมีซอสให้อย่างดีเลย หรือว่าใครจะใส่ซอสพริกเพิ่มก็แล้วแต่นะครับเพื่อนโอเคเดี๋ยวเรามากินกันดีกว่าแต่เป็นผมนี่คือผมชอบใส่ซอสพริกเพิ่มนะเป็นไรไม่รู้ เพราะว่า เพราะถ้าใส่ซอสพริกเพิ่มมันจะอร่อยอีกแบบหนึ่งผมชอบ โอ้ยฉีกฉีกเจนโอเคมา แกะเพื่อนแล้วก็บีบบีบซอสพริกใส่เลย โอเค แล้วเราก็นี่ กิน เป็นไงเพื่อนเยิ้มๆเลยเพื่อน อืม ชีสอร่อยมากเพื่อน ชีสอร่อยมาก เข้ากับ ชีสกับไก่ กับขนมปังกัดแล้วกลมกล่อมอร่อยมาก อืม สุดยอดมากเพื่อน อ่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นของหวานนะเพื่อนโดรากิ อันนี้ก็แนะนำเหมือนกัน เป็นของหวานที่แนะนำเหมือนกันของฟาร์มเฮาส์ นี่ โดรายากิรสช็อกโกแลตเพื่อนเดี๋ยวแกะดูได้ ข้างในก็จะเป็นช็อกโกแลตเงี้ยเพื่อน กินอร่อยมาก อืม อืม เยี่ยม เก็บเวลาพอนี่เป็น น้ำดื่มวิกาเดย์กันเพื่อนรสโยเกิร์ตกันเพื่อนอันนี้มันน่าจะออกใหม่มั้ง ผมยังไม่เคยกินเหมือนกันเดี๋ยวลองกินดูดีกว่า กินแล้วสดชื่นโอเคเพื่อน เซตเซตนี้นะครับสามอย่างนะครับรวมกันเจ็ดสิบห้าบาทนะครับผมหรือว่าถ้าใครจะซื้อถูกกว่าซื้อเป็นแค่น้ำเปล่าก็ได้แล้วแต่นะ ก็เดี๋ยวคราวหน้าผมก็จะมารีวิวมีจะมารีวิวว่ามันจะมีเซตที่คุ้มที่ถูกกว่านี้ไหมโอเค สำหรับวันนี้บ๊ายบาย